สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้รับโอกาสนะคะ โอกาสดีๆ หรือว่าข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับ หรือเป็นคุณเองนะคะ ที่ให้โอกาสเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา หรือแม้กระทั่งความพยายามที่คุณได้พยายามก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี หรือได้รับการตอบรับความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะคะ เรื่องของการงานช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีในการทำงานนะคะ ใครที่มีงานประจำก็มีโอกาสได้รายรับเพิ่มเติมรายได้เสริม หรือได้รับโชคลาภฟุกๆ เงินก้อนเงินกำไรค่าคอมมิชชั่น เงินมรดกนะคะ หรือว่าข่าวเรื่องการงานก็มีเกณฑ์ได้แสดงฝีมือ ถ้าประชุมก็อาจจะเป็นผู้นำ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าโปรเจกต์โครงการของคุณมีความก้าวหน้า ใครที่อยากเริ่มต้นเปิดร้านเปิดกิจการนะคะ ทั้งขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ก็สามารถลงมือได้เลย หรือแม้กระทั่งการแตกลายสินค้าออกไป หรือการมองหางานใหม่นะคะ ใครที่สมัครงานก็มีเกณฑ์ได้งานที่คุณชอบนะคะ เกิดขึ้น การเงินอย่างที่กล่าวไปภาพรวมเป็นสัปดาห์ที่มีเกณฑ์ได้โชคลาภฟุกๆลาภลอย ถูกหวยรวยหุ้น หรือว่ามีเงินก้อนเงินมรดกเข้ามากำไรจากธุรกิจการค้าเป็นต้น เป็นสัปดาห์ที่ดีที่จะได้วางแผนเก็บออมเรื่องการเงินด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีที่ป่วยก็จะฟื้นดีขึ้น ใครที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วก็จะพร้อมที่จะทำงานลุยงานใช้ชีวิตเต็มที่นะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เหมาะกับคนที่มีฐานะดี มีหน้าที่การงานดีครอบครัวมั่นคง หรือว่ามีการศึกษาสูงก็ได้นะคะ บางคนก็จะมีคนแอบปิ๊งแอบปลื้มคุณอยู่ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะที่จะแสดงความรักต่อกันให้ชัดเจนมากขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักเป็นปึกแผ่นมั่นคง มีการนำโชคนำลาภมาสู่กันนะคะ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้ลงตัวในทุกๆด้านสำหรับชาวกุมค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ